ผู้ประท้วงชาวเกาหลีใต้นะคะที่สนับสนุนประธานาธิบดีปาร์ค กึนเฮออกมาปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินให้ถอดถอนเธอออกจากตำแหน่งค่ะ ผู้ประท้วงชาวเกาหลีใต้หลายพันคนที่สนับสนุนประธานาธิบดีปาร์ค กึนเฮออกมาปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ด้านนอกศาลรัฐธรรมนูญในกรุงโซลค่ะหลังจากที่ผู้พิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินให้ถอดถอนประธานาธิบดีปาร์คออกจากตำแหน่งโดยกลุ่มผู้สนับสนุนประธานาธิบดีปาร์คออกมารวมตัวชุมนุมประท้วงตามท้องถนนและพยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจบางคนถึงกับปีนขึ้นไปบนหลังคารถบัสของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินสนับสนุนรัฐสภาของประเทศให้ถอดถอนประธานาธิบดีปาร์คออกจากตำแหน่งจากกรณีอื้อฉาวที่เธอมีส่วนพัวพันในคดีทุจริตร่วมกับนางชเวซุนชิวซึ่งเป็นเพื่อนคนสนิทของเธอทำให้เธอเป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนแรกที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งค่ะและตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วการเลือกตั้งเพื่อหาประธานาธิบดีคนใหม่มาแทนที่นั้นจำเป็นต้องเกิดขึ้นภายในระยะเวลา 60 วัน ซึ่งศาลได้มีคำตัดสินนะคะว่าประธานาธิบดีปาร์ค กึนเฮได้ปล่อยให้เอกสารรั่วไหลออกไปจำนวนมากถือเป็นการละเมิดกฎหมายการเก็บรักษาความลับของราชการรวมทั้งยังละเมิดกฎหมายด้วยการให้นางชเวเข้ามาแทรกแซงการบริหารงานของรัฐบาลด้วยค่ะ